สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ เรามาดูพลังงานความรักของเพื่อนๆที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ พลังงานระหว่างคุณและเขานะคะอืม พลังงานฝั่งคุณนะคะ มีความสุข มีความเฉิดฉาย มีออร่านะคะ เดินหน้าต่อกับชีวิตได้แล้วนะ แล้วก็ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลย แต่ส่วนฝั่งเขานะคะ เป็นอะไรที่ยังยึดติดอยู่กับคุณ ยังติดอยู่กับพันธนาการ ความรักความคิดถึงนะคะ ที่เขายังมีให้กับคุณอยู่เลยอะขอดูพลังงานฝั่งเพื่อนๆของเราก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะอืม ช่วงนี้คือเหมือนกับ อย่างที่บอกว่าตัว ตัวคุณเองอะเดินไปข้างหน้าแล้วนะคะ อ่า คุณต้องการอะไรที่แบบ อ่า ชัดเจนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม พลังงานของคุณคุณคิดว่าถ้าเกิดเขาจะอยู่ในความสัมพันธ์ เขาต้องชัดเจนกับคุณนะคะ ถ้าเกิดเขาจะไปต่อ จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้ เขาต้องชัดเจนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าคุณไม่ชอบอะไรที่มันเหมือนกับคลุมเครือเนาะ ไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย อืม คุณอยากที่จะแบบ ได้รับความชัดเจน ถ้าจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ทุกอย่างมันต้องชัดเจนเท่านั้นอะไรแบบนี้นะ อืม มาดูพลังงานฝั่งเขากันบ้างนะ พลังงานฝั่งเขา คนคนนี้เนาะมีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง กับการงาน การสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะ นะ ก่อนหน้านี้อาจจะแบบว่าสนใจแต่ชีวิตตัวเอง เรื่องของตัวเอง ความฝันของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใส่ใจคุณ แต่ตอนนี้นะคะ เหมือนกับ มีการได้ตรึกตรองเนาะ ได้คิดได้ทบทวน เกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ เนี่ย อืม เหมือนเขายังมีความอยากจะปกป้องความรักครั้งนี้เอาไว้นะคะ ยังไม่ยอมแพ้ ยังอยากที่จะสู้ต่อเดินหน้าต่อในความรักครั้งนี้นะคะ อืม พลังงานฝั่งคุณ โอ้ย คุณใจดีกับเขามากๆเลย คุณเคยใจดีกับเขา คุณเคยให้อิสระเขามากมายนะคะ เอ่อ คุณใจดีกับเขาเสมอนะคะ คนคนนี้ อืม คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารได้ด้วยนะคะ เหมือนกับเขาจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้ด้วยนะ พลังงานของเขาเหมือนอยากจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ ยังอยากที่จะสานต่อนะ พลังงานฝั่งคุณน่ะ คุณเริ่มต้นใหม่กับ ตัวเองได้แล้วในตอนนี้คุณมีความสุขมีความสนุกกับชีวิตของตัวเอง คุณโบยบินแล้วนะคะ ขึ้นไพ่ใบนี้นะ เออ มีอิสระแล้วนะ แล้วก็ ถามว่า คุณยังอยากไปต่อกับเขาไหม อย่างที่บอกอะ ถ้าจะไปต่อ ความสัมพันธ์นี้ต้องชัดเจนนะคะ จะคลุมเครือไม่ได้เนาะ เพราะว่าช่วงเวลานี้เหมือนกับตัวคุณเองก็มีความสุขกับชีวิตของตัวเองได้แล้วนะคะ พลังงานฝั่งเขา อุ๊ย ดูเหมือนเขามีความพร้อมมากขึ้น มีความแบบ แข็งแกร่งนะคะ แล้วก็ส่งพลังเนาะในช่วงนี้ อืม นกรู้สึกว่าเขายังอยากที่จะ อย่างที่บอกอะ ยังไม่ยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้เนี่ย ยังอยากที่จะแบบ โอ๊ย แบบ ช่วยกัน ช่วยกันทำให้ความรักครั้งนี้มันไปต่อได้อะไรเงี้ย ระหว่างคุณและเขาอะนะ เออ คือเหมือนเขายังอยากที่จะซ่อมความสัมพันธ์นี้นะ เออ พลังงานก็คือเขายังรู้สึกว่าคุณเป็นที่ปรารถนานะคะ เป็นคนสำคัญ เป็นสิ่งที่เขาใฝ่ฝัน เป็นสิ่งที่เขาปรารถนานั่นเองนะ เหมือนเขาอยากที่จะ ทุ่มเทความรักให้กับคุณนะคะ นะ เขาจะทำให้ดีขึ้น อะไรที่เคยขาดตกบกพร่องไปนะคะ เขาก็จะแบบ เขาก็จะให้คุณ เขาจะทำให้ความรักครั้งนี้สมบูรณ์ที่สุด อืม เขาจะมามอบความรักความเอาใจใส่ดูแลคุณอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะ พลังงานฝั่งคุณ อุ๊ย บางท่านบางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้นะคะ คุณ คุณรักเขามาก คุณใส่ใจเขา คุณดูแลเขามาตลอด คนคนนี้ คุณปรารถนาดีกับเขานะคะ บางท่านบางคนมีวัยที่แตกต่างกันได้ด้วยนะคะ เนี่ย อืม คุณช่วยเหลือเขามาตลอด ณ เวลานี้นะคะ เหมือนกับคุณกลับมาให้ความสุขตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเอง คุณมีความสุขมากๆแล้วนะ ณ เวลานี้ก็คือ เอ่อ บางทีเหมือนกับ เอ่อ สิ่งที่ เราเคยอยากได้เวลานี้เราอาจจะไม่ได้โหยหาขนาดนั้นแล้ว อืม เรากลับมา มีความสุข กับตัวเองได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม ถามว่า คุณโหยหาเขาขนาดนั้นไหม ก็ไม่นะคะ เพราะว่าในวันที่เราต้องการความรักจากเขาอะ เขาก็ไม่ได้แบบใส่ใจมันมากพอ พิมรู้สึกแบบนี้นะ อืม คุณเคยแบบ ต้องการความรักจากเขามากๆ แต่เขาก็เหมือนไม่ ไม่ได้สนใจเรามากพอนะ อาจจะสนใจงาน สนใจคนอื่น สนใจสิ่งอื่นมากกว่าเราด้วยซ้ำนะคะ ขอดูนะว่า แล้วเขาเนี่ยจะทำอย่างไรต่อกับคุณคะ อืม อย่างที่บอกว่า เหมือนเขาจะมามอบความรักที่มากมายให้กับคุณนะคะ สิ่งที่คุณก็ไม่ได้คาดคิดคาดฝันว่า เขาจะทำ เขาก็ทำนะคะ เนี่ย ความรักนะคะ สิ่งดีๆที่เขาอยากจะมอบให้กับคุณ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณคู่ควรอะค่ะ คุณจะได้รับ เขารู้แล้วนะคะว่าคุณควรค่ากับสิ่งดีๆ มากกว่าที่เคยได้รับเนาะ อืม อะไรที่แบบ ไม่จริงใจหรือว่าเป็นสิ่งที่ดู ทำให้คุณรู้สึกไม่ ไว้วางใจเขานะ มันเหมือนมันจะจบลงนะคะ นะ เขาจะสู้เพื่อความสัมพันธ์นี้ เขายังไม่ยอมแพ้นะ เขาจะพิชิตใจคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาจะเปลี่ยนตัวเองนะ พลังงานไพ่สองใบเนี้ย เป็นการเปลี่ยนแปลงได้นะ คือสิ่งดีๆ เขาจะแบบ จบไปนะคะ เปลี่ยนโฉมใหม่ได้นะ อืม คนคนนี้นะคะ บางที ที่ผ่านมา ปิดกั้นเรา ปิดกั้นตัวเอง อยู่กับความกลัว ไม่กล้าที่จะรัก ไม่กล้าที่จะเปิดใจกับเราจริงๆ อืม แต่ตอนนี้เหมือน เหมือนเขามีความกล้าเนาะ พลังงานของเขาอะ มีความกล้าที่จะรัก มี มีความกล้าที่จะเผชิญกับความจริง ยอมรับหัวใจตัวเองว่าเขารักเราขนาดไหน เขาไม่กลัวต่อสิ่งใดแล้วนะคะ ในเวลานี้นะ เขาจะทำอย่างไรต่อคะ เขาเสียใจกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นหรือความสัมพันธ์นี้ต้องพังลงเนาะ เขาจะกลับมาซ่อมแซมความรักครั้งนี้ บางคนนะคะ ตัวคุณอาจจะ move on แล้วนะ บางท่านบางคนอาจจะไม่รอแล้ว มีความสุขกับชีวิตของตัวเองได้แล้ว คือเหมือนกับผ่านพ้นช่วงเวลาที่หนักๆไปได้แล้วนะ ตัวเขาจะทำยังไงคะ เขาจะกลับมามอบความรักความอบอุ่นใจ เขาจะทำให้คุณรู้สึกไว้วางใจเขา เขาจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับคุณนะ อืม อันนี้ในกรณีที่คุณก็ยังรักเขาอยู่นะคะ นะ เพราะณเวลานี้เขาก็ไม่อาจที่จะแบบลืมคุณได้อะ คนคนนี้นะคะ แม้ว่าเขาจะไม่แสดงออก โอ้ย เขาก็แบบรู้สึกกับคุณมากๆนะ นกรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ ไม่ค่อยที่จะแบบแสดงความรักหรือพูดออกมา ใดๆก็ตาม เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ แล้วเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยนะ เหมือนมีการตัดสิ่งที่ไม่ดีออก อะไรที่ไม่ดีพฤติกรรมหรือการกระทำอะไรก็ตาม เหมือนจะมีการแบบเปลี่ยนนะคะ เหมือนทิ้งไปอะค่ะนะ อืม สิ่งที่เขาจะทำ คนคนนี้เขากล้าที่จะแบบ อย่างที่บอกว่ากล้าที่จะรัก กล้าที่จะเผชิญกับหัวใจตัวเองแล้วนะคะ ว่าเขารักคุณอะก่อนหน้านี้ไม่กล้านะ ดูเหมือนไม่ชัดเจนกับเรานะคะ ดูมีความลับกับเรา แต่ตอนนี้นะคะ เขาจะพิชิตความรักครั้งนี้ให้ได้ เขายังไม่ได้คิดว่าเขาจะจบความสัมพันธ์นี้นะ มันเป็นแค่ช่วงเวลาที่คุณและเขาอะหยุดพักความสัมพันธ์กันเท่านั้นนะคะ ขอให้สรุปเนาะ อืม มาการกลับมาครั้งนี้ของเขา การมาครั้งนี้ของเขาค่อนข้างพร้อมเลยแหละนะคะ พร้อมในทุกๆด้าน เขาพร้อมที่จะรัก พร้อมที่จะดูแลคุณ เพราะว่าเหมือนกับตัวเขาเองเนี่ย มีการได้ตื่นรู้ได้คิดแล้วนะคะ ว่าเขาต้องการที่จะจริงจังในความรักครั้งนี้ เขาอาจจะไม่ได้อยากที่จะโสดหรืออยู่คนเดียวอีกต่อไปนะ อยากที่จะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ เนี่ยอยากเริ่มต้นใหม่ การไม่มีคุณก็คงดูโดดเดี่ยวแล้วมันก็อ้างว้างมากๆเช่นกันนะคะ นะไพ่ของการตื่นรู้ขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นเขาน่าจะชัดเจนในใจแล้วแหละว่า โอเค ตอนนี้คือต้องการคุณ ไม่อาจที่จะเสียคุณไปได้อะไรแบบนั้นน่ะ มาดูประโยคข้อความนะคะ ที่เขาอยากจะบอกคุณในเวลานี้นะคะ ไม่เคยรักใครมาก่อนจนมาเจอเธอนะคะ เธอคือเพชรเม็ดงาม เธอคือสิ่งสำคัญที่สุดต่อหัวใจฉัน ไม่มีใครจะมาทดแทนเธอได้ อยากเป็นคนที่เธอรัก อยากจะหยุดหัวใจไว้ที่เธอคนเดียว หัวใจฉันโหยหาเธอเวลานี้ ฉันยังไม่มีใคร ฉันยังไม่ได้มองหาใคร หัวใจฉันมีแต่เธอ ฉันจะติดต่อเธอเร็วๆนี้ รอต่อไปไม่ไหวนะคะ นี่ก็เป็นพลังงานความรักของ เพื่อนๆในวันนี้นะคะ อยากเป็นครอบครัวกับเธอตลอดไปนะคะ วันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขในความรักนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ